สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอ ทาวน์โฮมสองชั้น หมู่บ้านจินดาวิลล่า ตำบลหนองผึ้ง อำเภอสารภีค่ะ เนื้อที่ ยี่สิบหก ตารางวา ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง ห้องครัว จอดรถได้ หนึ่ง คันค่ะ อยู่แถวแยกกองทรายเข้าเมืองสะดวก สามารถเข้าเมืองได้หลายทางค่ะ ขายในราคาเพียง หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาทเท่านั้นค่ะ อยู่ใกล้โรงเรียนเทคนิคสารภี โรงเรียนช่อฟ้าซิงเซิง ตลาดสดยางเนิ้ง ที่ว่าการอำเภอสารภี ตลาดสดเซเว่นอีเลฟเว่นธนาคารค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมบ้านล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยค่ะ ทางเรายินดียื่นสินเชื่อธนาคารให้ด้วยค่ะ หากเป็นพนักงานเงินเดือน สามารถเช็ควงเงินรู้ผลภายในหนึ่งวันค่ะ ใช้เพียงสลิปเงินเดือนล่าสุด สาม เดือนเท่านั้นค่ะ รีบด่วนนะคะ บ้านสวยราคาดีแบบนี้ แถมใกล้เมืองอีกต่างหาก มีหลังเดียวเท่านั้นค่ะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ